บางสิ่งกำลังเรียกร้องให้คุณหันกลับมาเชื่อมต่อกับเวทมนต์ภายในตนเอง เสียงกระซิบจากข้างในอาจพาคุณไปสู่ความปรารถนาที่อยากสวดมนต์อยากนั่งสมาธิ อยากบูชาพลังศักดิ์สิทธิ์หรือธรรมชาติรอบกาย หากคุณรู้สึกเช่นนั้นจงรู้ไว้ว่านั่นไม่ใช่เพียงความบังเอิญ แต่เป็นการปลุกเรียกจากหัวใจลึกๆของคุณเองให้ก้าวเข้าสู่หนทางแห่งการเยียวยาและการตื่นรู้ เริ่มต้นจากความเต็มใจจากความอยากทำไม่ใช่จากการบังคับ เมื่อคุณทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์พลังงานของจักรวาลจะตอบรับ และจะพาคุณกลับเข้าสู่การเดินทางทางจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ ชีวิตกำลังนำพาคุณสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ การเปลี่ยนแปลงที่อาจดูไม่ง่าย อาจมาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันคือเส้นทางที่ถูกวางไว้เพื่อคุณโดยสมบูรณ์ แม้วันนี้คุณจะยังไม่เข้าใจเหตุผล แม้จะยังหาคำตอบไม่ได้ แต่เมื่อเวลามาถึงคุณจะเห็นชัดว่าทุกสิ่งล้วนมีความหมาย ทุกการพลิกผันล้วนมีบทเรียนซ่อนอยู่เพื่อพาคุณเติบโตและยกระดับจิตวิญญาณขึ้นไป หัวใจสำคัญที่คุณต้องจับไว้ให้มั่นคือความสมดุล เพราะความสมดุลคือกุญแจที่จะพาคุณผ่านทุกบททดสอบไปได้อย่างสง่างาม อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มเปี่ยมไม่ต้องหลีกหนีความมืด ไม่ต้องปฏิเสธความเจ็บปวด แต่เผชิญหน้ามันอย่างตรงไปตรงมา ถามตัวเองว่าเหตุการณ์นี้มอบความจริงอะไรให้คุณ มันกำลังเปิดทางให้คุณค้นพบคำตอบบางอย่าง และในที่สุดความเข้าใจจะกลายเป็นการเยียวยาที่อ่อนโยน เข้ามาแทนที่บาดแผลและความเศร้าทั้งหลาย จงจำไว้ว่าหลังจากความมืดผ่านไป แสงสว่างแห่งการเริ่มต้นใหม่กำลังรออยู่เสมอ อย่าให้ความสิ้นหวังพรากรอยยิ้มจากคุณแม้ในคืนที่มืดมิดที่สุด ก็ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไปแม้กระทั่งความเจ็บปวด ทุกสิ่งล้วนมีวัฏจักรแห่งการจบลงและการเกิดใหม่ หัวใจของคุณเพียงแค่ต้องอดทนโอบรับความมืดเย็นในวันนี้ เพื่อรอรับแสงอุ่นในวันพรุ่งนี้